Real Gym ฟิตเนส Open Air สำหรับคนที่จริงจังกับการออกกำลังกาย ที่นี่ไม่ใช่แค่ยิมทั่วไป แต่คือสนามซ้อมของคนจริง เพราะเรามีครบทุกสิ่งที่คุณต้องการในการพัฒนาร่างกายสติและวินัย Fitness Zone มีเครื่องเล่นมากกว่า 100 เครื่อง ไม่ต้องต่อคิวเล่นได้ทุกเซต ไม่ต้องรอใคร อุปกรณ์มาตรฐานกว่า 100 อุปกรณ์ที่แข็งแรงและปลอดภัย โยคะเพื่อสมดุลร่างกายและจิตใจ ยืดเหยียดคลายล้า เติมพลังให้จิตใจพร้อมรับวันใหม่อย่างสมดุล ซุมบ้า สนุกไปกับจังหวะที่ burn ไขมันได้ทั้งตัว เต้นมันเผาผลาญสุด สนุกแบบไม่รู้ตัวกับคลาสที่เต็มไปด้วยพลังบวก ยูยิสูศิลปะการต่อสู้ที่ฝึกได้ทั้งร่างกายและสมอง ฝึกสมาธิควบคุมร่างกาย เพิ่มพลังใจผ่านเทคนิคการต่อสู้ที่ละเอียดอ่อนและเฉียบคม มวยไทย ศิลปะป้องกันตัวของไทย พัฒนาได้ทั้งความฟิตและความมั่นใจ ออกหมัดเตะเตรียมพร้อมทุกจังหวะชีวิต ฟิตตั้งแต่ท่าแรกจนหยดสุดท้าย Functional Training เทรนการออกกำลังกายที่ตอบโจทย์คนอยากฟิตและ firm ฝึกท่าที่ใช้ได้จริงในชีวิต เพิ่มพลังประสานการเคลื่อนไหวทั้งร่างกายให้ไหลลื่นและแข็งแรง Hyrox กีฬาออกกำลังกายแบบใหม่ที่ฮิตไปทั่วโลกภายในเวลาไม่กี่ปี กีฬา Hyrox ที่ผสมผสานการวิ่งและการออกกำลังกายแบบ Functional Training เข้าด้วยกัน และยังมีคลาสอื่นๆ อีกเพียบเลือกได้ตามใจชอบ เพราะเรามีคลาส 200 คลาสต่อเดือน สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมเล่นได้ทุกกิจกรรม ทุกคลาสสนุกๆ แบบนี้ โปรโมชั่นเริ่มต้นเพียง 999 บาท Real Gym พื้นที่ของคนเอาจริง ใครสนใจทดลองฟรีพิมพ์สนใจใต้โพสต์ได้เลยครับ